เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับอยู่นี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับสีสันสวยงามรูปทรงสวยงามเครื่องเกียร์ดีครับเครื่อง 3ZZ ใช้งาน 2 ระบบน้ำมันและ LPG ครับไม่ต้องกลัวน้ำมันแพง ไปขี่ซิ่งขี่เที่ยวได้สบายๆครับหล่อๆครับขับใช้งานได้ปกติเลยความร้อนปกติเกียร์ธรรมดา แอร์เย็นครับช่วงล่างดีแต่เลี้ยวสุดฝั่งขวาเริ่มดังนะครับ นอกนั้นยังไม่มีปัญหานะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ตอนนี้เขารีวิวดูกันเรื่อยๆครับ สวยๆมีสปอยเลอร์หลังมีสเกิร์ตล่างรอบคันเลยชุดแต่งรอบคัน เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีสิงหา64นะครับภาษีขาด พิกัดดูรถอยู่ราชบุรีครับสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับสายตรงถึงผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ เบาะหนังครับไม่ขาดห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังหน้าต่างเป็นมือหมุนนะครับคันนี้ หน้าต่างมือหมุนติดแก๊ส LPG ห้องเครื่องตามนี้นะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองคันนี้เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนเลยครับแต่ราคาคุ้มๆ 32,000 บาทนั่นเอง ถ้ารถ บ้านก็ เกือบแสนนะครับ 7-8 หมื่นนะครับ สนใจสายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ